สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปาลีร้อยแปดอาชีพนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านมาแกะโชคนะคะ โชคที่ติดอลูมิเนียมแบบนี้นะคะ โชคที่ติดอลูมิเนียมแบบนี้จะแกะยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ปกตินะคะ เวลาอลูมิเนียมอ่าราคาถูกเราก็ไม่แกะนะคะ ก็จะขายเป็นเศษเหล็กเลย แต่ช่วงนี้ราคาอลูมิเนียมแพงนะคะหกสิบกว่าอยู่นะคะหกสิบกว่าอลูมิเนียมหนาเนาะร้านใหญ่ เราก็จะมาแกะกันนิดนึงค่ะ ปกติไม่แกะ <laughs> เอาลองมาแกะดูค่ะ วันนี้ให้พี่หลีแกะให้ดู เนี่ยค่ะ วิธีการแกะของพี่หลีนะคะ ใช้การตัดนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ใช้วิธีการใช้ลูกหมูตัดนะคะ ทุกคนตัดทั้งสองฝั่งแบบนี้นะคะ ถ้าเราจะอลูมิเนียมหนา แต่อลูมิเนียมหนามันก็นิดเดียวนะคะ มันก็นิดเดียวมันไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ อืมถ้ามันเอายากก็ไม่ต้องเอาหรอกค่ะ ทุกคนขายเป็นเศษเหล็กก็ได้เนาะแต่พอตัดได้สองฝั่งแบบนี้นะคะ แล้วก็มาสกัดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพี่ลีสกัดกันค่ะ พี่ลีก็ใช้ขวานในการอ่าสกัดนะคะ ทุกคนทำให้มันอ้าออกนิดนึง แล้วก็ใช้สกัดสกัดออก ก็ง่ายๆค่ะสำหรับคนที่ใช้ลูกหมูเป็นนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้ลูกหมูในการตัดเนาะแต่ถ้าใครทำไม่เป็นตัดไม่เป็นก็ไม่ต้องตัดหรอกค่ะทุกคนมันก็ไม่ได้อ่าอลูมิเนียมก็ไม่ได้มีน้ำหนักอะไรมากมายเนาะเราก็มาทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางนะคะสำหรับใครที่อยากได้ เพราะว่าอ่าโชคนี่มันได้มาตลอดนะคะ มันได้มาตลอดเพราะว่ารถมอไซค์อะไรแบบนี้มันก็ต้องเปลี่ยนโชคตลอดเนาะร้านซ่อมร้านอะไรเราก็ได้มาตลอด ก็อ่ามาทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางเผื่อใครอยากได้ห้าตัวสิบตัวมันก็ได้นะคะสักโล แต่ดิฉันก็ไม่ได้ชั่งนะคะ เมื่อกี้นี้ก็ไม่ได้ชั่งว่าอ่ามันหนักกี่ขีดเนาะดิฉันคิดว่าน่าจะสองขีดได้ไหมอ่ะตัวหนึ่งอืมสองขีดสองขีดคูณตอนนี้ราคาอลูมิเนียมหนาหนักที่อ่าร้านใหญ่โลหกสิบหกบาทเลยนะคะอืมสองขีดก็คูณคูณไปค่ะสองตัวนี้สี่ขีดหกสิบหกบาทนะร้านใหญ่ ก็วิธีการแกะก็จะประมาณนี้นะคะ พี่หลีก็แกะให้ดู ส่วนใครอยากจะทำตามก็ลองทำตามได้ค่ะ โลหกสิบหกบาท ก็ดีกว่าทิ้งเอาเหลือเอาไปขายเศษเหล็กนะคะสำหรับทำได้ เพราะว่ามันได้มาตลอดห้าตัวสิบตัวว่างๆไม่มีอะไรทำก็นั่งแกะนั่งทุบออกมาได้นะคะ เพราะว่าเศษเหล็กมันก็แค่โลสิบบาทเนาะอลูมิเนียมหนาโลต้องหกสิบหกบาทนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ